ตัว EL Plus กับตัว RS อะมันต่างกันยังไงพี่แพทราคาต่างกันประมาณ130,000เป็นพี่แพทพี่แพทเลือกอะไร มันต่างแค่130,000เองนะ คือเห็นหลายคนมาถ่ายรูปนะคะ ก็อดใจไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวขออาสามา survey ให้ทุกคนดูดีกว่า
ไฮโซสำหรับ RS ลูกเล่นแพรวๆ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group We Za รายการที่จะพาทุกคนไปซ่ากับ Honda ในทุกๆที่ค่ะ และในวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปสยามค่ะ เข้าเมืองกันอีกแล้ววันนี้ แล้วเราก็เอารถยนต์ Civic eHEV RS ไปอีกเช่นเคยค่ะ รอบที่แล้วสีขาวแพลทินัมรอบนี้เราเอาสีดำคริสตัลมุกไปเลย ดูสิทุกคนคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยดีกว่าไปเลย วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปสยามร้อนโซนใหม่กัน แล้วก็จะพาไปดูสวนลอยฟ้า Skyscape ด้วย ก็คือเห็นหลายคนมาถ่ายรูปนะคะ ก็อดใจไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวขออาสามา survey ให้ทุกคนดูดีกว่าว่า จะมีจุดไหนโซนไหนน่าถ่ายรูปบ้างอ๋อแล้วก็วันนี้เอา Civic มา ก็คือหลายๆคนก็คงเห็นแต่ตัว RS ถูกไหม แล้วก็อยากเห็นตัว EL Plus มากๆ ก็เลยอยากมาถามดีกว่าว่าตัว EL Plus กับตัว RS อะมันต่างกันยังไงพี่แพท
RS กับ EL Plus เหรอ ก็
ใช่
จะว่า RS มันเป็นตัวรุ่นท็อป EL Plus มันรองท็อปนะฉะนั้น RS การตกแต่งตัวออปชันอะไร
อือฮึ
RS ก็จะเยอะกว่า ถ้าดูจากภายนอก eHEV RS eHEV EL Plus ไฟหน้าเป็น LED เหมือนกัน มีไฟตัดหมอก ไฟ Daylight เลยเหมือนกันหมด แต่ว่าถ้ามาดูที่ล้อ ตัวล้อเนี่ยของ EL Plus จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้ว ถ้าเทียบล้อมันจะเป็นล้อลายเดียวกับตัว Turbo RS แต่คนละสี แต่ว่าถ้าเป็น eHEV RS คันนี้ตัวล้อจะเป็นล้อขอบ 18 ล้อขนาดใหญ่กว่า ถ้า EL Plus มันจะไม่มีตัวการตกแต่งเรื่องของกระจกมองข้างสีดำมือจับประตูสีดำเสาอากาศชีพฉลามสีดำแล้วก็สปอยเลอร์หลังสีดำ ถ้า eHEV RS มันจะเป็นตกแต่งสีดำแบบนั้น แต่ว่าถ้าเป็นตัว eHEV EL Plus ตัวการตกแต่งมือจับประตูเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตกแต่งโครเมียมแทน ก็จะต่างกันนิดหน่อย อันนี้ภายนอก แล้วก็ถ้ามาดูกันที่ภายในตัวก็เริ่มจากตัวเบาะเลยแล้วกัน เบาะสำหรับ RS เนี่ยมันสามารถพับพนักพิงหลังได้ ถ้า EL Plus พับพนักพิงหลังไม่ได้ แล้วก็ตัวเบาะถ้า EL Plus เป็นเบาะหนัง ถ้า RS จะเป็นเบาะหนังกลับ ก็จะต่างกันนิดหน่อย
ชัดนะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามเลยไปเลย อันนี้นะคะก็คือจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงนี้ที่เป็นแบบว่าถ่ายรูปกับกลางถนนไปเลยรถมาตู้ เป็นรู รูเยอะ love you อะไรอย่างงี้ เอาแล้วเหอะมาก็อย่างอันนี้เราอยู่ชั้น7อันนี้เราอยู่ชั้น7เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น10นะทุกคน ไป ไปกันเถอะ
เห็นไฟนี่ป่ะข้างประตูขอบประตูไฟสองเท้าเนี่ย ถ้าไฟสองเท้าอันนี้มีเฉพาะ eHEV RS นะ ถ้าเป็น eHEV EL Plus จะไม่มี แล้วก็นี่ดูสามารถปรับความสว่างได้ อยากจะให้สว่างมากสว่างน้อยก็ปรับได้ ปรับจุดเดียวกับที่ปรับความสว่างหน้าจอนี่แหละ สวิตช์ก็สามารถเลือกได้เป็นไง โหไฮโซสำหรับ RS ลูกเล่นแพรวๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พาไป survey ดูสยามร้อนโซนใหม่แล้วก็สวนลอยฟ้าที่ Siamscape ก็คือแบบว่าทุกคนอาจจะเล็งไว้แล้วใช่ไหมว่าจะแบบ จะไปถ่ายรูปตรงไหนจุดไหนดีก็ถ้าใครถ่ายรูปนะคะ ก็แกล้งๆเอามาอวดบ้างก็ได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจะถามพี่แพทว่าตัว Civic eHEV เนี่ยตัว RS อ่ะมันราคา 1,259,000 บาท กับตัว EL Plus ที่ราคา 1,129,000 บาท ราคาต่างกันประมาณ 130,000เป็นพี่แพทที่แพทเลือกอะไร มันต่างแค่130,000เองนะ
ส่วนต่าง130,000เหรอ
เออใช่
Civic eHEV EL Plus
ทำไมอ่ะ
กับ eHEV RS
ทำไมเอาเลือกอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้เลือก <laughs> ยังไม่ได้เลือกเหรอ
ถ้าเลือกก็ EL Plus
ทำไมอ่ะ
โอ้ก็มันก็ครบหมดแล้วอะเครื่องยนต์ก็เหมือนกัน
นี่แต่ตัว RS มันก็อันนี้นะ
แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆก็เพียงพอกับการใช้งานของพี่ละถ้าถามนะแต่ว่าถ้าใครต้องการความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันล้อขอบ 18 มีหน้าจอ TFT 10.2 นิ้วแบบสวยงามมากๆก็มา RS เถอะครับ
ไม่
แต่ว่าถ้า ไม่ได้ต้องการความโดดเด่นอะไรขนาดนั้น ก็ EL Plus ก็ถือว่า
ไม่
ให้มาเยอะมาก
ไม่แล้วทำไมต้องเลือกอะทำไมไม่เอาสองคันไปเลยอะ
เออเนาะ
เออจริง
เออสองคันไปเลย
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
เอาครบทุกสีเลยไหม
เออเอาเลยเอาให้ครบทุกสี
เอาครบทุกสีเลย โอเค
เออเลิศก็ถ้าใครนะคะ มีสถานที่ดีๆแนะนำแบบนี้นะคะ หรืออยากให้เราไปซ่าที่ไหน เอา Honda รุ่นอะไรไปซ่านะคะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้มาได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย คือแบบเฮ้ยไม่ได้อะทุกคน